สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทอดพระเนตรโครงการเกษตรส่วนพระองค์ในพระดำริที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ เสด็จไปยังศูนย์การเรียนรู้การเกษตรส่วนพระองค์ บ้านระไซจังหวัดสุรินทร์ ทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งเดิมพื้นที่แห่งนี้ประสบปัญหาการใช้น้ำสำหรับทำการเกษตร ทำให้เกษตรกรทำนาเพียงอย่างเดียว ทำให้มีผลผลิตต่ำ ทรงมีพระประสงค์ให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร ให้เกษตรกรในพื้นที่และผู้สนใจทั่วไป ได้เรียนรู้ด้านการจัดการด้านดิน น้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพต่อผลผลิตด้านการเกษตร การปศุสัตว์และการประมงควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเน้นการพัฒนาที่ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเกื้อกูลกัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆในโครงการ อาทิการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ และพันไม้ท้องถิ่นอนุรักษ์ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้เข้ามาให้ความรู้กับประชาชนในการเพาะเลี้ยง การย้ายปลูก เช่นไอยเรศ เอื้องดอกมะขาม เอื้องคำ ซึ่งเป็นพันธุ์กล้วยไม้ป่าที่หายาก คุณค่าแก่การอนุรักษ์ พร้อมทอดพระเนตรวิถีชาวบ้าน กระบวนการผลิตผ้าไหมของสมาชิกทอผ้าจังหวัดสุรินทร์ ที่พัฒนาต่อยอดแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นชาใบหม่อน น้ำหม่อน สบู่ผงไหมและโลชั่น สร้างรายได้เสริมให้แก่เกษตรกร ในปีที่ผ่านมาบ้านพญารามเป็นหมู่บ้านที่เข้าร่วมเป็นสมาชิก ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในโครงการประกวดหมู่บ้านตัวอย่าง การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการนี้ประทานหญ้าแก่โค แล้วทรงป้อนนมแพะ โดยเป็นแพะที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ชาเนนและพันธุ์เบอร์ที่กรมปศุสัตว์ได้ถวายเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และตกลูกในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน โดยประธานชื่อว่าน้องคริสต์มาสและน้องนิวเยียร์ จากนั้นทอดพระเนตรการแปรรูปผลผลิตที่มีในโครงการเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ได้เข้าไปให้ความรู้ การทำแหนมเห็ดและปลาส้ม โดยมีตัวอย่างกลุ่มยุวเกษตรกรบ้านระไซเด่นพัฒนา เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ แล้วนำองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนในโรงเรียนที่สนใจนอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินยังได้เข้าไปให้ความรู้ด้านการแปรรูปหญ้าแฝก โดยมีกลุ่มแม่บ้านในโครงการกว่า สี่สิบหก คน อาทิการจักสานผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกและพวงกุญแจ ต่อจากนั้นทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิกขสิบห้า ซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน เป็นพันธุ์ข้าวหลักที่กรมการข้าวได้พัฒนาและนำมาขยายพันธุ์ให้สมาชิกในโครงการ เพื่อนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกต่อไป